เสร็จแล้วครับกับเมนู แกงเปอะแกงเปอะหน่อไม้พี่น้องใส่ฟักทอง โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Art PasouB อีกเช่นเคยนะครับผม อ่าวันนี้เราจะทำเมนู แกงเปอะหน่อไม้พี่น้อง แกงเปอะหน่อไม้ใส่ฟักทองด้วย อ่าแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีการลงคลิปใหม่ ไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ไปกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูวิธีทำเดี๋ยวเรามาแนะนำวัตถุดิบกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้าง หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้เป็นหน่อไม้เหลืองนะครับอันนี้ต้มแล้ว ฟักทอง อันนี้แช่น้ำเกลืออยู่ด้วยครับเพื่อที่จะไม่ให้มันดำข่าหอมแดงกระเทียม กระเทียมซอยแล้วนะครับซอยเบิดทุกอย่างแล้วพี่น้องเพื่อที่จะให้มันตำง่ายนะครับ ตะไคร้กับพริกแดง ตะไคร้ซอยแล้วเด้อพี่น้อง ใบแมงลักหรือผักลุงตู่พี่น้อง ข้าวเบียร์พี่น้องผู้ใดบ่รู้จักข้าวเบียร์กะข้าวเหนียวแช่น้ำ แช่น้ำให้มันอิ่มน้ำเด้อพี่น้อง ผักขาหรือชะอม น้ำย่านางหรือน้ำย่านางอ่ะพี่น้อง ปลาแดกแซบปลาร้านัว ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี ผงนัวกับน้ำปลาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม
Two thousand years later.
มาวันนี้พี่น้องมาลงมือทำกันเลย พริกแดงกับตะไคร้ ลงไปตำก้อนพี่น้อง กระเทียมหอมแดง ข่าซอย เอาลงไปตำพร้อมกันเลยครับ ตำ ผู้ใด มีเครื่องบดก็บดได้เด้อพี่น้อง แต่ก็พูดซ้ำๆครับว่าเวลาตำมันจะหอมกว่า มันสิได้อรรถรสกว่าพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆครับ ใครชอบแหลกไม่ชอบแหลกก็ตามใจเลยนะครับผม เอาแบบหยาบๆกับพ่อแล้วเด้อพี่น้อง หรือใครมักแหลกก็ตำไปรด เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่พี่น้อง เอาแหลกประมาณนี้พอนะครับ นี่ เครื่องแกงเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ โอเคครับ จุดเตาแก๊สเราเด่นพี่น้อง จากนั้น น้ำยานาง เทลงไปเลยครับ เทบรด เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
A few moments later.
โอเคครับ น้ำเดือดแล้ว จากนั้นเครื่องที่เราตำไว้เมื่อกี้ ใส่ไปเลยพี่น้อง หรือใครจะเอาไปผัดก่อนก็ได้ครับ จังสิได้หอมๆพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ขอผัด เพราะว่ามันฉุน ลูกชายบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนสั่งหยุด โรคฮานี่แหละ จักโรคแมวยัง <laughs> โรคโควิดโควิดเนี่ย อยู่โดนหลายกันหนาเบื่อเนาะพี่น้อง อืม หยิบกินหน่อไม้เล่นพี่น้อง <laughs> จากนั้นหน่อไม้ที่เราต้มไว้ใส่ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาปรุงรสเลย ขาดบ่ได้อีกเช่นเคยพี่น้อง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่ไปโลด นั่นบ่ล้นดอกคนพี่น้อง น้ำปลา แค่นี้พอ เพื่อที่จะให้มันมีกลิ่นหอมของน้ำปลานะครับ จากนั้นปลาแดกแซ่บปลาร้านัว แค่นี้ก่อนพอ คนให้ทุกอย่างมันเข้ากันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขอซิมก่อน อื้อหือรสชาติจัดจ้านมาก เพิ่มปลาแดกลงไปนิดนึง พอ เครื่องแกงเราจัดจ้านมาก ได้แล้วได้แล้ว จากนั้นฟักทอง ใส่ไปเลยครับ แช่น้ำเกลือไว้มันจังสีบ่ดำเด้อพี่น้อง จากนั้นข้าวเบียร์ อันนี้ตำแล้วนะครับ ข้าวเบียร์ข้าวเหนียว ใส่เบิดเลย เหนียวเหนียวข้นข้น โอ้ว่าแม่นสีหน่อยเด้อนี่ ที่แรกว่าสิเฮ็ดจักสองสามถ้วย จักสองถ้วย หลายเลย ได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ บ้านตรงข้ามเขาทำงาน เดี๋ยวเรารอให้ฟักทองมันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ ต้มมาสักพัก ฟักทองของเราก็สุกดีแล้ว จากนั้น ชะอมหรือผักขา ใส่ไปเลยพี่น้อง ตามด้วย ผักอีตู หรือใบแมงลัก คนจักหน่อยพี่น้อง ให้ผักมันสุกก่อน โอเคครับ จากนั้นดับไฟ เดี๋ยวบึ้มบั่ม เสร็จแล้วครับกับเมนู แกงเปอะแกงเปอะหน่อไม้พี่น้องใส่ฟักทอง หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีการลงคลิปใหม่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ